โอ้ยถือแมวต้มคัก <laughs> เดินหลอกให้แมวแมวหลอกแม่ คุณหลอกดาว โอ้ เนี่ยหิมะเยอะๆฉันก็รีบวิ่งหัวซุกหัวซุนมาข้ามรั้วมาเอาข้าวมาให้ที่ไหนได้พวกเก่าได้ได้กินแล้ว ฉันได้ยินเสียงร้องเหมียวเหมียวอยู่กลางป่าฉันก็นึกว่าโอ้ยลูกมาจากไหนอีกเนาะฉันสงสารฉันเห็นมีหิมะไง ฉันก็เอาวิ่งแล้วหกแล้วเหินเอาอาหารมาให้ เออ ทำงานอยู่นะทำงานตัดหญ้าอยู่เอ้ยตัดไอ้นั่นอยู่ตัดตัดฟืนอยู่ก็เลยได้ยินเสียงร้องฉันก็เลยไปแกะให้สองกล่องเมื่อกี้เนี่ยนะ ก็กะว่าเผื่อจะมีหลงเหลือมาอีกฉันก็นึกว่าใครหลงมาเนาะยาว อย่าทะเลาะกันนะ มาให้กินอีกนะอย่าทะเลาะกันลูก เออ คนต้มแมวเดียวเออแมวต้มคนเดียวนี่เออหลอกให้แม่มาดิ ไม่ไม่ no no หยุดเลย ไม่ทะเลาะกันนะ เดี๋ยวไปฟังในป่าคือได้ยินเสียงอหย่าง ได้ยินเสียงในป่าไหม มาร้องนะมาทะเลาะกันนะ หาไม้เนื้อแน่นๆก่อน ในป่าน่ะนะ ไปหาเก็บไม้กัน หมู่บ้านในแบกไม้ กลางหิมะหนาวๆนี่แหละมาหาเก็บแบกไม้ เพิ่งจะเริ่มเอ้ยเริ่มใช้กันไงเพราะว่า เพิ่งจะนึกได้ว่าเออเผื่อ ดูเตาไงเตาเตาไอ เตาฟืนน่ะ เนาะ บ่พากันเฮ็ดตั้งแต่สองปีที่แล้วมัน มันค่าใช้จ่ายหลายที่อีพ่อข่อย ก็เลยเริ่มหาอันนั้น โอ้อันนี้ฟืน ไม้เนื้อบ่แน่นตัวในตัวนี้ ต้องเอาที่แน่นๆเท่านั้น อืม ไม้เนื้อบ่แข็ง ต้องเลือกเอาเด้พี่น้องบ่แม่น ทุกคนเออเออล้มล้มขมงสูงเสงก็บ่ได้เมื่อวานนี้ใส่ส้นสูงมามาแบกฟืนคิดเบิ่งตัวล่ะ เอ้ยข่อยก็พอข่อยเด้พี่น้องพอได้อยู่เด้ข่อยบ่วงพอได้อยู่เด้ เอ้ยเอ้ย อ่ะโอ้ยเนาะ แบกฟืนตัว เอาเฉพาะฟืนที่มันแข็งแข็ง จ้าจ้า ไม่ทะเลาะกันนะลูกนะ พุ่นแห้งหลายแล้วพุ่นตามมันหันคือ โน่นพุ่นน่ะตรงนี้มันเป็นคอยเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนจะใกล้นะแต่ว่าไกลเด้อพี่น้องย่างไปหันน่ะ พุ่นน่ะฟืนบ่อึดหลายคัก ต้นไม้มันหักลงไงมันล้มมันหักลงอ่ะเนาะ แต่ว่าฉันสิไปเอาเรื่องใด มันมันเมื่อยพี่น้องมันเหนื่อยเวลาถ้าเราเดินลงลงคอยแล้วก็แบกขึ้นมาสินะ คอยสิเอาเลาะมันนี่ไปสักก่อนดอก ย่างรอเบิ่งเฮ็ดอีกใช่ปะ <laughs> สิมาเอาอันเอาเฟื่อนนั่งสิรอหาเฮ็ดอยู่ แต่ว่าหม่องพุ่นก็ไม้เนื้อแก่นหลายพุ่นน่ะ ท้ายสวนพุ่น น่าจะไปใส่ถุงมือ เพิ่งจะ เพิ่งจะใช้ฟืนเนาะ ทุกปีก็ใส่ไอ้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนาะ เออ แล้วทีนี้ค่าใช้จ่ายมัน มันก็มันก็แพงทุกปีนั่นแหละแต่ว่าหันแบบว่า ยังบ่ตระหนักถึงว่ามันมันเยอะขนาดนั้นนะ แล้วทีนี้มันเยอะมาก ไปไหนมาจ๊ะไปไหนมาลูก ฮะ เออ เอา หนูเป็นใครอีกเนี่ย โอ้เนาะ ใครมาจากไหนอีกวะ อันนี้ลูก โอ้สวยเถอะ มานี่ลูกมา อันนี้คนเก่งไปไหนมา ไปไหนมาลูก พวกเดียวกันไหม เออน่าจะพวกเดียวกัน <laughs> นั่นนะตั้งเยอะแยะเลยดิเฮ้อตามหลัง นะฉันบอกแล้วฉันมีเพื่อนเยอะในป่านะนะ เด็กมันก็ตามมาอย่างนี้แหละเด็กอ่ะ จะเอาต้นไหนอีกเนาะ ตัดต้นไหนอีกนะ ไปเก็บขอนไม้ก่อน โอ้ยข้าเบาตะกะแมวพี่น้องสิบ่ได้เวียก <laughs> มาแบกเอาตรงนี้ก่อน ว่าสิบ่ไปก็สิได้ไปเมื่อวานนี่นะแบกไปประมาณ โอ้ยสองสอบเบิดขึ้นเดียวพี่น้อง เออ มันก็ไอเตาใหญ่เนาะพี่น้องเหมือนเตาแม่มดนะนะพี่น้องเออ สุมสุมเข้าไป เดี๋ยวแม่หาฟืนก่อนลูกโอ้แม่ก็ เป็นโมดีแท้ๆเอออีต้นนั่นก็นักต้น นั่นไม้เนื้อแข็งนั่นนะที่ล่มอยู่นั่น ไปแบกเอาซะบ่มันก็หนักแท้นอ นี่อันนี้ก็เอาได้ อืม ไปแบกไว้พ่อใหญ่สิเลื่อยซอยว่าซั่น มื้อนี้เสาร์เอ้ยมื้อนี้วันหยุดเด้ แกก็เลยสิเลื่อยซอยตัว อือ ตอนบ่มีหิมะก็บ่พากันเฮ็ด ก็แบบว่าภัยยังบ่ทันคล้ายๆว่าภัยยังไม่ถึงตัวก็คิดไม่ได้คนเฮา ถ้าบ่เหตุการณ์บ่เกิดซึ่งหน้าก็บ่เฮ็ด <laughs> เออ คล้ายๆว่าเออก็ก็ใส่สลับกันอยู่กลางคืนเพราะเรานอนเราก็ไม่ได้สุมไฟเนาะเราก็ใส่เคียงอันนั้นแหละแต่ว่ามันก็ประหยัดได้ ระยะหนึ่งกลางวัน ช่วงเวลากลางวันเราก็จะใช้อันนี้เนาะ เราก็จะใส่ฟืนจั่งซี้นะ ก็เป็นการ ช่วงกลางวันพอกลางคืนก็ สองสามทุ่มก็สิโอ้ขี้กวางตัวนี่ นี่ขี้กวางใหม่ๆอยู่ว้ายนี่ก็ย้อนหมาข่อยเห่าบัดขึ้น เพราะว่าหมาข่อยมันออกมันอันเคาะประตูมาขี่บ้านนี่มันก็เห็นฝูงกวางฝูงกวางเขามักมานอนที่ข่อยดอกพี่น้อง เออหลังบ้านฉันนี่เต็มเลยกลางคืนน่ะนะ ฤดูนี้น่ะมันใกล้กับฤดูเขาเขาล่าสัตว์นะ แล้วที่นี่ ที่ฉันน่ะปลอดภัยมาเลยเพราะเพราะโอ๊ยตายบ้านฉันไม่ล่าสัตว์เด้อพี่น้องไม่ฆ่า ไม่ฆ่าสัตว์บ้านฉันเนี่ย มีแต่เมตตาถ้าเกิดมาเนี่ยฉันเลี้ยงหมดทั้งสัตว์ทั้งกวางทั้งอะไรต่ออะไรนะ อย่าเห็นเลยฉันเลี้ยงหมดสงสาร เขาก็มีชีวิตของเขาเนาะสัตว์อื่นเงินมันพอที่จะซื้อได้อยู่เราก็ซื้อไป ก็ไม่จำเป็นต้องไปฆ่าเขาขนาดนั้น แค่เรากินนี่เราก็รู้สึกอันนี้แล้ว แต่ก็แล้วแต่วิถีชีวิตใครเด้อเราไม่ได้พูดถึงใครเราพูดถึงตัวเราเราไม่ทำคนอื่นเขาทำมันก็เรื่องของเขาเด้อพี่น้องเด้อ อืม แต่สำหรับเราดินแดนของเราไม่ให้ไม่ให้ล่าสัตว์ ติดป้ายทุกที่ติดหลัง โน่นถึงที่ขาวๆนู่นเหลี่ยมมากๆผลพี่น้อง ที่ฉันฉันติดประกาศไปติดประกาศไว้ตรง ห้ามล่าสัตว์ห้ามล่าสัตว์